รวมคลิปกลุ่มเกินมาฝากพี่น้องครับ กลุ้มกับกาก กลุ้มเหี้ยอะไรจะกากขนาดนั้นนะครับ ผมกลุ้ม ผมนิ่งไปเลยอะ พักนี้ไม่รู้เป็นไร ผมเครียดมาก เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไร เฮ้ย ระวังเลยนะ หงอยอะ เหงาจังเบย หงอยเหงา แฮ่ วัยรุ่นเทสตรี อะไรวะ ภาพลวงตาจะ เงียนจ้า เขาหึงนะตะเอง ผมก็หึงครับ พวกมึงก็ยิงกันเยอะจังนะไอ้สัตว์ โอ้ย นำอีสังมาไล่เขาเฮือนี่ โพดโพเหลือเลย โอ้ย บ่จักเทื่อซะ โอ้ย
โอ้ย พี่น้องชาวลาวเอ้ย หนาวกว่าอากาศกับน้ำมันรถแหละพี่น้องชาวลาวเอ้ย เห็นราคานี่จนสั่นเลย ยอม น้ำมันรถนี่ก็แพงหลายนี่ เติม 50,000 นี่ขี่ฮอดหน้าทาง เติม 150,000 แล้วขี่ฮอดแต่เคิ่งทาง เติม 500,000 ล้านหนึ่งแล้วลืมพ่อลืมแม่เลย ก็ลืม
มีแฮง
พูดถึงงานเด็กเราไม่เป็นสองรองใครนะพี่นะ เว้าแล้วไป อ๋อ ก็อยู่ใส่หน่อย อ๋อ อยู่นี่เอง โอ้ บ้านใครวะ ทำไมใหญ่จุง มึงไม่จ้างเด็กเสิร์ฟเหรอ มาจ้างกูเหรอ เหี้ยเอ้ย กูเป็นแขกนะ
เอ้า หวัดดีเพื่อน โอ้พระเจ้า เธอโอเคไหมเพื่อน ให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า เพื่อน ไม่ เคอร์ติส อย่าเพิ่งตายนะ ฉันรักเธอ นายคือเพื่อนแท้
ไอ้เหี้ยนี่มันนมใครวะ แม่งขโมยแดกดีกว่าวะ อ่ะ ตำเพื่อน ตำ โนแอลกอฮอล์นะช่วงเนี้ย พอดีว่าแม่กูด่า เฮ้ย บัง มึงเห็นมึงกูไหมวะ กูนึกว่าผีหลอกนะ มึงดูดิ ประตูเหี้ยอะไร ปิดปิดเปิดเปิดอยู่ตรงนั้นนะ กูว่าผีแน่นอนไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยก็นั่งเฉย มึงไม่ดู เออ มึงดูดิ หาอะไรมาขอหวยดีกว่าไหม น่าจะได้นะ เลขสองตัวสามตัว เอาเจ็ดแปดตัวเลย 20 ตัวเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย นางเอ้ย มึงลืมเกิบได้นะ เกิบมึงเหี่ยนะ เอาไปส้มเกิบนี่เราจะไปเป็นคู่ครองของคุณนะ เอาเหี้ย เพื่อน พอดีเลยไอ้สัตว์ อ้าว ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าว เนี่ยมันปุ่มอีสังเนี่ย เอามาใส่กัน เอา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา เอา เฮ็ด เฮ็ด สู้เฮ็ด เอา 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 บาดนี้มีปุ่มเนี่ย มันต้องระเบิดอีก เอา เอามาใส่ เอามาใส่ เอา โอ้โห โอ้โห แม่งอย่างเฟี้ยวสัตว์ เหี้ยแม่ง จะไปได้ไหมเนี่ย อะไรของมันมาเนี่ย มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะได้ไปหรือเปล่าเนี่ย กลัวอะไรเนี่ย สัตว์เอ้ย กัดแมวมึงสกัด มึงเป็นจะไดกับแมวกูเนี่ย สู้นะ มา ให้กูกัดเถิงมึงตายคักๆ แล้วนะ หมาสิแม่นเอ้ย อ้าว ทำไมมันทั้งหอมทั้งเหม็นทั้งนุ่ม นี่ก็นอนอยู่ได้ นี่ก็ อื้อหือ กัดแม่มันก่อนนะ จักบาดนี่เนาะ อ๋อ บาดนี้ยังอีก บาดนี้ อ๋อ เพื่อน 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 ถ่ายรูปเพื่อน ว้าว ท่าอย่างเฟี้ยวเลยสัตว์ ชายคนนั้น ชายคนนั้น กินเส้นมานี่ อื้อหือ หล่อไหมล่ะสัตว์ วู้ฮู้ ยิปปี้ ยูฮู <laughs> ผมไม่ได้ทำครับพ่อ อ้าว เหี้ยเอ้ย ไม่น่าเลย ลูกใครวะ ลูกหรือเปล่า วิ่งเลย วิ่งเร็ว ไอ้เหี้ย เอ้า เหมือนชิบหายเลยไอ้สัตว์ ว้าว เขารักไหมครับ ไม่เอา หนูไม่เอา ไม่เอา ไอ้เหี้ย กูนึกว่าลูกกระจอกเทศ เฮ้ย เพื่อน ช่วยกันนะเพื่อน เราจะเสียข้างบ้าน เป็นไงล่ะ ไข่ผม อ๋อ หิวก็เพราะหิว อยากก็เพราะอยาก โคตรชิลเลยสัตว์เอ้ย ฝนก็ตก ฝนตก ฝนอีก เอ้า เฮ็ดไง อ่ะ กินไป เฮ็ดจะได้นะ อ่ะ ชิล ชิล โคตรชิลเลยสัตว์เอ้ย